ตะลุยกินงานแห่เทียนเข้าพรรษาวัดป่าเลไล 4-13 กรกฎาคม 68 งานเนี้ยของกินเยอะร้านเด็ดร้านดังร้านเด็กก็มากันเพียบ มีโซนสวนสนุกด้วยนะที่มีทั้งบ้านผีสิงบ้านลมรถขับม้าหมุนแล้วก็มีเวทีคอนเสิร์ต มาจ้ะตามเรารักสุพรรณบุรีไปตะลุยกินกัน นี่น้ำส้มปั่นเขาทำจากส้มแท้นะแก้วละ 20 เปรี้ยวหวานถูกใจ ร้านนี้มีไส้อ่อนทอดกระเทียมเนี่ยเด็ดมากทอดมากรอบๆไม่เหนียวไม่คาวเลยพวงละ 20 ลูกชิ้นในหนวดก็มาจ้าเขาทำสดหน้างานเหมือนเดิม ลูกชิ้นหมูล้วนที่กินกับน้ำจิ้มบัดซบสูตรพิเศษและซีฟู้ดผสมกันนะหุยเราชอบมาก ขนมตาลแม่จำปีอยู่ใกล้ทางเข้าหน้าวัดเลยถุงเล็ก 35 ถุงใหญ่ 50 ขนมตาลเนื้อนุ่มทำจากเนื้อตาลแท้ๆสดใหม่ ร้านนี้มีน้ำผึ้งมะนาวนะแก้วละ 25 แวะมาชิมกันได้ ติดกันเป็นขนมเบื้องเมืองสุพรรณชุดเล็ก 20 ชิ้นพอดีคำแป้งบางกรอบไส้เค็มไส้หวานก็ดี กระเพาะปลาแม่สุนีเลือกแบบมีหน่อไม้นะถ้วยนี้ 60 ส่วนตัวชอบมาก กระเพาะปลาคุณภาพดีกินได้ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ราชินีหมี่คลุกกล่องละ 60 มี 3 รสให้เลือกนะ และเพิ่มท็อปปิ้งได้ด้วยอย่างละ 10 เราเพิ่มไข่กุ้งมานะ อร่อยไปอีกแบบกรุบๆดีข้าวโพดไร่ในกล้องก็มานะ อยู่ทางเข้าหน้าวัดเห็นเด่นชัดเลยรอบนี้มีชาไหมข้าวโพดมาด้วยเป็นตัวใหม่ 35 จะออกหวานๆหอมข้าวโพดดีนะ แต่ที่พลาดไม่ได้ก็ต้องนมข้าวโพดขวดเนี้ย25 กินอร่อยเหมือนเดิม ราชาน้ำพริกเนี่ยมีให้เลือกหลายอย่างมากแต่ติดใจน้ำพริกกุ้งเสียบของเขากล่องละ100มีความกรอบมีความเผ็ดนิดๆนะกินเปล่าๆก็อร่อยถ้าได้ข้าวก็ยิ่งดีทอดมันกุ้งเยาวราชร้านนี้ก็เด็ดข้างนอกกรอบๆข้างในเนื้อเด้งชิ้นละ 20 ใหญ่เต็มคำคิงอะโวคาโดก็มาจ้ารอบนี้มีขายอะโวคาโดเป็นลูกๆแล้วก็น้ำอะโวคาโดใส่ขวดแบบนี้แต่ที่ชอบที่สุดก็ต้องอะโวคาโดปั่นนมสดแก้วเนี้ย60นะสดชื่น ร้านกรือโป๊ะป้ายดำเนี่ยมีให้เลือกหลายรสเลยนะชอบมากกินเพลินๆทุเรียนร้านนี้ก็น่ากินเนื้อสวยๆเลยมีข้าวเหนียวทุเรียนด้วย ส่วนนี้มาม่าเกาหลีเขามีให้เลือกแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะกล่องละ 60 เรากินแบบเผ็ดไปจัดจ้านเลยแล้วก็ยังมีอีกหลายร้านเลยนะอย่างสนามชัยขนมโบราณเหล่าชาแซ่บวยขนมครกเจ๊แขกยำแซ่บแสบลิ้นเอแคลวาสนาซูชิคำละ10ขนมหม้อแกงแม่เกดโรตีสายไหมอยุธยาไก่ย่างพ่อพระนี่ก็คนมุงเยอะ ตามมาชิมกันได้เลยนะที่งานแห่เทียนพรรษาวัดป่าเลไลตั้งแต่ช่วงบ่ายๆไปจนถึง 4-5 ทุ่มเลยจ้า